เบรกที่แล้วเรา กำลังหยุด พินิจพิจารณาคำตอบคุณวสันต์นะครับว่าเด็กเนี่ยสำรวจมาแล้วไม่ว่าเด็กไทยเด็กอเมริกาเนี่ยอยากได้ของขวัญ
เด็กๆก็อยากได้ของขวัญ
iPad พวกเทคโนโลยีโทรศัพท์ iPhone
จะได้ทันสมัยเล่นหูตาสว่างขึ้น
ทันสมัยเล่นเกมเล่นอะไรแต่ผู้ใหญ่เนี่ยผมถามคุณวสันต์คุณวสันต์บอกว่าผู้ใหญ่อยากได้เด็ก
อ่ะผู้ใหญ่ก็อยากได้เด็กดิ
ครับ
อยู่กับเด็กมันมีความสุขไหมอยู่กับลูกกับหลานอุ้ม
อ๋อกับลูกกับหลาน
ภรรยาทำตัวเป็นเด็กน่ารักไหม
น่ามีความสุขสดสดชื่น
หรือคนไหนเออคนไหนไม่มีภรรยาแล้วไปหาใหม่ก็หาเด็กๆเรื่องอะไรไปหาแก่ๆล่ะเพราะคนแก่ถ้าได้อยู่กับเด็กเขาจะมีความสุข
<laughs> ครับ ฮะ อืม
ถ้าแก่อยู่กับแก่ก็เหี่ยวไปข้างนั้นนะวันไม่มีสดชื่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับเดินช้าก็ช้ากันหมดถ้าอยู่กับเด็กมันวิ่งไล่หลานมั่งอะไรบ้าง
ใช่ คุณประกรณ์ผมได้อยู่ในวัยเกษียณละ
ครับ
เพื่อนผมเนี่ยเกษียณหมดละสิบปีสิบ
ครับ
สิบปีแปดปีอะไรก็แล้วแต่พวกเพื่อนทหารตำรวจ
ครับผม
พวกครูพวกอะไรเนี่ย พวกเนี้ยไม่มีอะไรทำเราน่าใช้พลังความแก่แล้วก็มี experience มีประสบการณ์อย่างสูงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้เก่งมากพวกนี้เป็นนายพลเป็นแม่ทัพ
อืม ครับ ฮะ ครับ
เป็นผบทบผบทล
อ่าฮะ
น่าจะให้เขาออกมาเนี่ย มาเลี้ยงเด็ก โรงเรียนอนุบาลฝึกเด็ก
เลย ครับ
เด็กวัยรุ่นที่กำลังคาบลูกคาบดอก
อ๋อมามาให้แนวคิดมาสอนใช่ไหมคุณวสันต์มองงั้นมาคือมาสอนเอาเอาประสบการณ์มามา
ใช่ ต้องเปิดเวทีให้คนแก่ ใช่สิงคโปร์ก็ทำนะ เนี่ยโรงเรียนเนี่ย
เห็นด้วยครับ
แล้วคนแก่ก็จะไม่เบื่อด้วยไง
ครับ
ประสบการณ์ก็สูง เด็กวัยสมมติอะที่พอยังพอรู้เรื่องสิบขวบถึงสิบห้าขวบเนี่ย
อ่าครับ
ให้เราสอนได้ไหม
ใช่ใช่เพราะเพราะเราผ่านตรงนั้นมาแล้วใช่ไหมยิ่งยิ่งผู้ใหญ่ที่ผู้ทรงคุณวุฒิเขาเรียก
อะไรเงี้ย เยอะแยะมาก ใช่ แต่มันไม่มีที่ให้คนแก่ไปไง
เสียดายอ่ะ
แม้กระทั่งสวนสาธารณะยังไม่มีที่ให้เดิน
ครับ
เช้าๆผมเดินมาทำงานเนี่ยผมจะเห็นคนแก่คนหนึ่งนะใส่แว่นตาดำใส่หมวกคงจะปิดอ่ะอาจจะเป็นอธิบดีเก่าหรือเป็นปลัดกระทรวงอะไรใส่หมวกปิดแล้วก็ถือไม้เท้ามายืนเก๊ๆกลางหน้า
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ
benzthonglor
ครับ
ผมก็ไม่กล้ามองเพราะไอการที่เขาปิดแสดงเขาอาย
อืม
แต่เขาคงไม่มีที่ไปอ่ะที่บ้านคงไม่มีที่เดินอะไรเงี้ยนะ
ไม่เปิดเผยตัวครับ ครับ เสียดายเสียดายความรู้เสียดายประสบการณ์ผมว่าประสบการณ์ของคนรุ่นนี้คุณวสันต์ ไม่ใช่สมัยเนี้ยจำเป็นสมัยตั้งแต่นู่นกรีกโรมันนะเขาบอกสภาผู้สูงอายุเขาเรียก Senate Senator เนี่ยคือผู้สูงอายุ
อืม
จะต้องมีสภาเนี้ยเพื่อมาคอยอบรม
อืม
มาคอยให้ประสบการณ์กับคนรุ่นใหม่
ใช่
นี่จำเป็นนะเพราะว่าจำเป็นใช่ครับ
เนี่ยต้องหาเวทีให้คนแก่ ก่อนจะตายให้เขาทำอะไรให้สังคมเขาอยากทำเขาไม่ได้อยากได้ตังค์หรอก
คน
หาที่เขาเล่น นั่งประชุมกันกินกาแฟวันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ประโยชน์มหาศาลเลยนะ
ครับ ฮะ ใช่ใช่ครับมุมมองของเขาฝากฝากไปหน่วยงานไหนดีคุณวสันต์
ไม่รู้เมืองไทยไม่มีหน่วยงานน่ะเละตุ้มเป๊ะ
พูดตามลมไปก่อน
นายกยังไม่รู้อยู่กี่วัน รัฐมนตรีก็อยู่กี่วัน
ครับ
เดี๋ยวจะติดคุกกันเต็มหมดละฝ่ายคงฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเล่นกันจนเละไปหมดนะ
ไม่มีที่ยืนใน
เนี่ยจะติดคุกกันฆ่าเก้าสิบเก้าศพเอาทักษิณไม่มีบ้านอยู่แล้ว
ไม่มีที่ยืนกันเลยนะ
มันทะเลาะกันจนไม่มีที่ไม่ไม่รู้จักรักกันบ้างอะทะเลาะกันจนตัวเองเดือดร้อนกันไปหมดเลย
มันมันอย่างลากลึกมากเพราะว่ารอยรอยร้าวคราวนี้ครับ
แล้วก็ทุกข์ทั้งคู่ไง
ครับ
ไม่มีใครชนะเลย
ใช่ครับ
ทำไมยังไม่ปรองดองพอสมควรเองมั่งข้ามั่งผัดกันเก้าอี้ตัวเดียวกันมันต้องผัดกันนั่ง
โอ้ยิ่งขึ้นลงขึ้นศาลนี่นะ
อยู่นั่งพร้อมกันได้ไงเก้าอี้ตัวเดียวกันอ่ะมันก็ซ้อนกันทับ
ครับ เขาอาจจะคิดว่าเอ้ยฉันนั่งแล้ว แล้วเธอจะได้นั่งเมื่อไหร่ฉันไม่เธอนั่งนะมันจะมีพวกนี้ไงไอ้คนรอนั่งก็จะจะลุกเมื่อไหร่
ไอ้คนนั่งมันก็เดี๋ยวมันก็ต้องลุกถึงเวลามันก็ลุกไปประชาชนเขาเลือกมาก็แค่เขานั่งนะทำไมต้องมาเลื่อยขากันอะไร
ฮ่าฮะ ครับ ก็ต้องทำ
กรรมกรรมของเขาอะเราก็นั่งดูให้มันขำไปแล้วกัน
ครับคุณวสันต์มีอันหนึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงพวกเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ไปเชื่อพวกนี้มากมันจะมีไอ้ตัว จี พี เอส ติดไว้ในรถนะฮะ
อืม
หรือว่าไอ้ตัวที่เป็นใน Navigator เนี่ยเขาเรียกอยู่ในโทรศัพท์แอปแอปแอปพลิเคชันของสมาร์ทโฟนเนี่ย
อืม
มันมีข่าวมาข่าวดังมากว่าคนออสเตรเลียที่อยู่ที่รัฐวิกตอเรียเนี่ยแถวเมลเบิร์นนะฮะ เขาบอกเขาใช้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยของ Apple เนี่ยเพื่อจะหาทาง
อืม
ออกมาเพราะเขาหลงทางขับรถไปปรากฏว่าไอ้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยมันบอกผิดไปเจ็ดสิบกิโลแล้วมันบอกเขาไปลึกในทะเลทราย
อุ้ยตายตายตาย
สี่สิบหกองศาขาดน้ำ นี่ออกมาฟ้อง
โอ้ทะเลทรายขาดน้ำ
ฟ้องเละเทะไปหมด
ถ้าเป็นเมืองไทยเข้าป่าออกไม่ได้
ฟ้องเละเทะอันนั้นเตือนสตินะก็จะเตือนสติ
โอ้ละ ขาดน้ำเกือบตายเลยใช่ไหม
เตือนสติคนรุ่นใหม่
ไม่มีน้ำกิน
ครับไม่มีน้ำ
แต่พวกนี้มันใช้เมืองไทยไม่ได้นะ
ทำไมอะฮะ
เอาบอกเดี๋ยวแยกหน้าเลี้ยวซ้าย
ครับ
อีกอย่างเลี้ยวขวา
ฮะ
เมื่อเช้ามันเลี้ยวได้พอพอบ่ายการจรมาตั้งบอกตอนนี้กูไม่ให้มึงเลี้ยว
อ๋อ วันเววันเว ดาวเทียมตามไม่ทัน
<laughs> เขาจะมีเขาจะมีเช้าไปได้เย็นกลับมาไปไม่ได้อะไรเงี้ยของเรามันมีสลับอยู่ไง
ครับ ครับ เมืองไทยอะผังเมืองเราทำไม่ได้
เออ
ทำได้แต่ไม่อัปเดต คือบ้านเราคุณวสันต์บอกเช้านี้ไปได้พอบ่ายเนี่ยปิดละ
เขาเรียก flexible คนไทยเขาปรับตัวง่ายนะตามสถานการณ์
อย่างนี้เราเราไม่หลงทางแน่
เอารถรถแน่นๆ
ครับ
ก็เปิดเลนเยอะขึ้น
อ่าฮะ
อ่าให้สามสี่เลนออกพอเย็นฉันปิดอ่าให้เข้าอะไรเงี้ย
ครับ จี พี เอส ตามไม่ถูก
เพราะฉะนั้นต้องใช้สมองนะคนอย่าไป ทะเลอะทะล่าใช้คอมพิวเตอร์นะอยู่เมืองไทยนี่ต้องใช้สมองตลอดนะดูสถานการณ์อย่าไปคิดว่าตามเขาแล้วไปได้นะ
ครับ วางแผนล่วงหน้าไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชั่วโมงต่อชั่วโมง อัปเดตสถานการณ์ก่อน
ให้ผมผมเคยถาม
ครับ
นายกรองนายกท่าน
ครับ
พอดีนั่งใกล้ๆกันไปงานศพท่านครับ รัฐบาลมันจะไปได้อีกสัก ครบเทอมไหม
ครับ
คุณวาสาร สามเดือนกับบุญแล้วผมคิดอะไรทีละสามเดือน
นี่คิดแบบไทยนะคิดแบบไทยจริงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดอย่างนี้นะครับ
สนิทกันสนิทกัน เขาพูดเรื่องจริง ผมวางแผนทีละสามเดือนไม่ใช่วางแผนยาวขนาดนั้นแต่เวลาพูดก็ต้องมั่นใจ
ครับ
ผมจะอยู่สองเทอมสี่เทอมห้าเทอม
อ่าแน่นอนแต่ลึกๆถ้าสนิทจริงๆบอก
ไปสามเดือนกับบุญแล้ว
<laughs> ผมว่า บางอย่างคุณวสันต์โดยที่เป็น character เอกลักษณ์ของคนไทยเนี่ยบางทีอะไรที่มันกระทบมากๆต่อโลกเราไม่กระทบเยอะคือเราอยู่กลางๆไง เราไม่สุดโต่ง
flexible เขาเรียกอะไรนะ flexible ภาษาไทย
อ่ายืดหยุ่นยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นคนไทยนี่แรงยืดหยุ่นมหาศาล
ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ครับ
จะอยู่แบบเศรษฐีก็ได้ อยู่แบบเดินข้างถนนกินก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนี่ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทเอมจุก
กินก๋วยเตี๋ยวข้างถนนได้ อืม ครับ
อยู่บ้านมาม่าห้าบาทอ่าลักตาซอยก็ห้าบาท
ฮ่าฮะ อืม
ลักตาซอยห้าบาท
ห้าบาท
ร้องทั้งวัน
ฮ่า
มาม่าห้าบาท
ครับ
จุกไหมสองถ้วยนี้ก็อิ่มแล้วลักตาซอยกับมาม่า
อืมครับ ครับผมว่าเมืองคนไทยเรายังปรับตัวของเราอยู่ได้นะโดยที่เราเข้าใจคนไทยด้วยกัน
อยู่ได้ หรือจะกินห้าพันก็ได้
และจะมีความสุข อ่า
ห้าหมื่นก็ได้มื้อหนึ่งอ่ะ
ได้หมด ในคนคนเดียวกันด้วยนะ
สวรรค์จริงๆไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แต่ว่าการเมืองอ่ะเบาๆหน่อยจริงๆ
ใช่ครับ เรื่องประท้วงคุณวสันต์โยงมาถึงเรื่องประท้วงที่ถือว่าเป็นจุดด้อยของมาตัวเป็นตัวฉุดกระชาก เศรษฐกิจลวดเสน่ห์ของคนไทยเนี่ยผมเห็นเมืองนอกเนี่ยล่าสุดไปเจออีกข่าวสายการบินคาเท่แปซิฟิกของฮ่องกงนะครับสายการบินนี้ปกติเนี่ยจะได้รางวัล service ดีเยี่ยม
ครับ
Business Class ดีอาหารดี
คาเท่นี่ตั้งเด็กๆแล้วนะเป็น
ครับ
first class นี่ความรู้สึกผมนะโอ้โหคาเท่
ใช่ครับหรูหรา
แค่มีกระเป๋าก็ภูมิใจแล้วไอ้กระเป๋าพลาสติกคาเท่ไป
ใช่ของคาเท่แปซิฟิก
ใส่หนังสือไปเรียนหนังสือโอ้โหก็จริงๆ
ดังมากดังมาก สมัยก่อนคาเท่ผมกล้าพูดว่าสมัยก่อนเนี่ยแซงสิงคโปร์แอร์ไลน์
อืม
เหนือกว่าการบินไทยเยอะ
ใช่
ที่วันนี้เนี่ยคาเท่เนี่ยมันมาสะดุดนิดหนึ่งเรื่องการประท้วง
ดังมากคาเท่ไปเลย คิดว่าเรื่องสาดกาแฟ
ไม่อ๋อ สลัดกาแฟนี่
เมื่อเราแล้วมีกาแฟจะสาดหน้าผู้โดยสาร
ข้ามไม่ได้เลยเนี่ยครับ
โอ้โหน่ากลัวนะ
ประเด็นนี้ผมว่าผิดนะผิดผิดจรรยาบรรณอย่างแรง
คิดงี้ได้ไงนะ แต่ก็ไม่ได้ทำทีนี้
แต่ผิดผิดจรรยาบรรณอย่างแรง
ไอออนไลน์เดี๋ยวนี้
ครับ
อยู่เอาความคิดออกมา
ไม่ได้
คิดคิดไม่เป็นไร ไม่ควรเอาความคิดออกมา
คือคือมัน เจ้าคนคนที่ทำหรือว่าคนที่โพสต์อะไรในออนไลน์เขาบอกว่าเขาคิดส่วนตัวของเขาแต่เขาว่าส่วนตัวเนี่ย
แล้วยุโพสต์ออกมาทำไม
มัน public มันเหมือนไปตะโกนดังๆอะ
เออเหมือนกับขู่เขาอะ
ใช่ไหมฮะ ไม่ถูก
อีกหน่อยผมไม่กล้าขึ้นนะเขาเกลียดหลับหลับมันสาดมาละ
ครับ โดยโดยหลักการคุณวสันต์โดยโดยหลักการถ้าพูดตามข้อเท็จจริงเนี่ย รายชื่อลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชั้น Economy ชั้น First ชั้น Business เนี่ยเป็น confidential เป็นความลับอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เราไม่สามารถที่จะเอารายชื่อลูกค้าเราไปเผยแพร่ใครอยู่แล้วผมผมมองแค่ตรงนี้มันผิด
แม้กระทั่งซื้อซื้อรถยนต์นะเบนซ์ทองหล่อยังเก็บ
ครับ
confidence
บอกไม่ได้คุณวสันต์ไม่ได้
คุณประกรณ์มาออกเบนซ์รุ่นนู้นรุ่นนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ และนี่ไปเผยแพร่อย่างนี้ผมว่าอะไรผิดก็ต้องยอมรับผิด
เออเขาก็รับแล้วไง
ก็ก็รับไปแล้ว
ก็อย่าทำอีก
ครับทีนี้เรื่องคาเท่ที่เราพูดวันนี้เนี่ยคาเท่เนี่ยปกติผลประกอบการมันก็ได้ทีนี้เรื่องเชื้อเพลิงน้ำมันเรื่องคู่แข่งขันสูงนะครับสายการบินก็มีต้นทุนสูงขึ้นก็เลยประกาศว่าจะให้โบนัสแค่เดือนหนึ่งจะเพิ่ม
เดือนนึงก็ดีแล้วนี่
เพิ่มเงินเดือน สองเปอร์เซ็นต์
ก็เยอะแล้วนี่เบนซ์ทองหล่อไม่ขึ้นเลยแล้วก็ไม่มีโบนัส
อ้าว แอร์โฮสเตสอะไรไม่ยอมเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ามันควรจะได้สักห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรอะไรเราไม่รู้อะฮะ
โอ้อยู่ นะ
แต่สิ่งที่มันน่ารักคุณวสันต์ที่อยากจะมาให้ท่านผู้ชมได้ได้รับทราบคือเขาประท้วงเนี่ยเขาไม่ได้ผละงานเลิกทำ
อืม
แล้ววุ่นวายในสายการบินเสียหายเยอะ
เสียหายเจ๊งเจ๊งได้เลยนะ
เขาบอก เขาขอทำงานปกติแต่ขอไม่ยิ้ม ขอไม่ยิ้มกับผู้โดยสารและขอไม่เสิร์ฟแอลกอฮอล์บนเครื่อง นี่คือ
ไอ้ไม่ยิ้มคนไม่รู้
การแสดงความประท้วง
คนไม่รู้นะการไม่ยิ้มนี่ก็ไม่รู้คิดว่ายายคนนี้มันหน้าบึ้งเองนะ
ครับ
แต่ไอ้การไม่เสิร์ฟแอลกอฮอล์สมมติสั่ง
เบียร์อ่ะง่ายๆ
ไวน์แดง แก้ว
gin tonic ครับ
ไม่เสิร์ฟค่ะ
no no ไม่มีอ่ะทำไมล่ะครับ เรากำลังประท้วงค่ะ
วันนี้วันนี้วันพระ
ไม่ เขาก็ต้องบอกเขาก็ต้องชี้แจง
อะ
เรากำลังประท้วงค่ะ
ล่ะ
ผมว่าผมว่าเขาเขามีเรื่องการชี้แจงกัน
ก็พยายามจะบอกผู้โดยสาร
ครับ
ทีนี้ผู้บริหารก็ต้องหันมาดู ยุ่งแล้วนะ
แน่นอนมันมันกระทบเลยฮะเรื่อง Service Mind เนี่ย
เออทั้งนี้เขาไปดูงบดุลงบอะไรเปล่าอย่างการบินไทยเนี่ยขาดทุนอ้วก
ไม่ไม่ยิ้มเนี่ย
อยู่จะโบนัสอะไรเยอะๆนะไปดูองค์กรเขาไปรอดไหมการบินไทยเนี่ยกำลังหลังแอ่นอยู่นะ
แน่นอนหลังแอ่นมานานแล้วฮะหลังแอ่นมานานแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อเครื่องบินซื้ออะไรมันหมกอะไรไว้เยอะแยะหมดอ่ะ
ครับ หลังแอ่นมานานมาก
ใครมาใหม่ก็หมกไว้สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรผมไม่รู้หรอก
การบินไทยเป็นองค์กรที่ควรจะได้ประโยชน์เข้ารัฐเยอะมาก
อืม
เพราะชื่อเสียงเราดีอาหารเราดีบริการดีเครื่องบินสมัยใหม่
แต่บินฟรีเยอะ
คุณวสันต์พูดคุณวสันต์ก็ชัดเจนก็ก็ก็รู้อยู่แล้วใช่ครับ
ผมว่านะผมว่านะ บินฟรีเยอะแล้วก็ใช้เงินกันฟุ้งเฟ้อ
บินฟรี ใช่ครับ
สุรุ่ยสุร่ายจัดส่งจัดซื้ออะไรก็ผมไม่รู้นะ
ครับ
พอดีท่านสรจักรเนี่ยเข้าไปใหม่ไม่รู้จะไหวไหม
ครับ ฮะ
ผมสนิทกับแกนะ
ผมว่า
แต่สนิทมาหลายคนแล้วที่เข้าไปเนี่ยอภินันท์
ค่ะ
ไอ้กนกสนิทหมดละ
อ่าคุณกนกครับ
เข้าไปแต่ละคนก็ไม่เห็นแก้ได้นะ
ความความตั้งใจมีหมดแต่ว่าองค์กรนี่
เข้าไปเจอแต่ละตัวโอ้โห
องค์กรมันใหญ่อะ คือขา
ไม่นะนักการเมืองไง
ครับ
นักการเมืองอ่ะ
คอยบีบคอยบีบอยู่ข้างบนอีก
ไปดูดออกมาแล้วอัดคนของเขาไปก็ดูดเงินมา จัดตื้อจัด
และองค์กรการบินไทยเนี่ยผมว่าเขาเข้มแข็งอ่ะคือนายใหม่มาถ้าไม่ใช่จริงๆหรือว่า คุยกันไม่ลงตัวกับเขาจริงเนี่ยเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะนั้นแรงบีบมันเยอะมาก
อยู่สู้นักการเมืองไม่ได้หรอก
ดีๆเนี่ย ครับ
นักการเมืองพลังมหาศาลผมว่าเมืองไทยเนี่ยนะ
อืม ครับ
ถ้าเราได้เซต กติกาใหม่นะ
ครับ
อย่าให้นักการเมืองมาสั่งโยกสั่งย้ายสั่งบรรจุ ข้าราชการประจำหรือรัฐวิสาหกิจได้
ครับ
ทุกอย่างเนี่ย มันจะ smooth
เปลี่ยนไปเลยนะ
เพราะไอ้องค์กรเขาต้องรักองค์กรเขาอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
หรือไม่ก็ในวงทหารหรือในวงตำรวจเขาจะมี
ครับ
seniority
อืม
มีชั้นลูกพี่รุ่นน้องเกรงใจกันฝึกกันมาตั้งนานเนี่ย
ครับ ฮะ
นักการเมืองมาถึงแดดหัวเลยโอ้โหมันถึงต้องวิ่งหานักการเมืองทุกคนไปดูไบหมดแล้วตอนเนี้ย
อืมต้องเปลี่ยนเรื่องนี้ตอนนี้ไปมาเก๊ามั้งฮะ แล้วออกจาก
<laughs>
ผมไม่ได้ไปมาเก๊าเรื่องไปดูไบแล้ว
ไปดูไบไปมาเก๊าไปฮ่องกง
ฮะ เสียดายคุณวสันต์ถ้าเกิดเป็น outsource
โอ้โหมันถึงปวดนะ
ถ้า outsource เข้ามาบริหารองค์กรการบินไทยนะผมว่าไปได้เยอะหมายถึงว่าคนข้างนอกมาเลยทำแบบเอกชนนะคุณวสันต์บริหารเป็นทองหล่อเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหคนละเรื่องเลย
ใช่
เห็นเห็นอยู่แล้วลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมี ทั้งนั้น
ทั้งนั้น
ใช่ครับ
จริงๆมันแข็งแรงนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเราเห็นไอ้ไอ้จุดบอด
ครับ
ที่ผมเราคุยนะ แล้วเราก็ยังอยู่ได้
ครับ
พื้นฐานเศรษฐกิจเมืองไทยนี้
ถือว่าอยู่
สุดยอด
มั่นคงอ่ะมั่นคง
มั่นคงที่สุด
ครับคุณวสันต์เขาบอกว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่การบินไทยเนี่ย ที่นั่งเต็มแต่ไม่ได้เงินเหมือนตั๋วฟรีอ่ะแต่เป็นการแลกไมล์ไงส่วนใหญ่ไมล์พวกนี้จะมาจากข้าราชการนักการเมืองทั้งหลายที่แบบบินฟรีอยู่แล้วและยังได้ไมล์อีก
อืม อืม
เขากำลังเป็นประเด็นที่ว่ามัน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 เหมาะสมไหมที่จะให้
ถ้าไปมองว่าคนนี้บินฟรีสมมติว่าผมเป็นผู้จัดการบริษัท
ครับบริษัทออกให้
เป็นองค์กรกระทรวงมหาดไทยก็แล้วกัน
อ่าฮะ
ผู้ว่าจะบินมาอ้าวเอาผู้ว่าไป
อ่ากระทรวงออกให้ผู้ว่า
ไมล์เขาก็ไปจริงๆแล้วไอ้คนที่เขาคิดเนี่ย
ครับ
ไมล์เลสสะสมเนี่ยเขาให้กับไอ้คนจ่ายตังค์
ครับ
มันก็จะควรควรจะให้มาที่นี่
ควรกลับมาที่หน่วยงานที่จ่ายเงิน
จริงๆแล้วนะเอา
อันนี้ให้ให้กับบุคคลไป
ให้มาให้มาเยอะๆเยอะๆแล้วอีกหน่อยยูก็ไปแลกตั๋ว
ครับ อ่าฮะฮะ
ไม่ควรไปให้ไอ้คนนี้
ถูกใช่ครับ
สมมุติว่าซื้อรถคันหนึ่งแล้วแถมทอง
อ่าฮะ
อยู่ซื้อในซื้อรถให้บริษัทบริษัทให้คุณใช้ทองอันนั้นน่าจะเป็นของบริษัท
ครับ ครับ ครับแต่นี่กลายว่าทองนั้นเป็นของผู้ซื้อ
ควรจะเป็นงั้น อันนี้ก็ไม่ไม่ถูกต้องมันไปไปตกอยู่กับบุคคลธรรมดา
ครับ
แต่ที่สำคัญนะคุณประกรณ์ที่ผมสงสัยนะ เครื่องบินมาเนี่ยแย่งกันขึ้น มีตั๋วเยอะ
ครับ
body อะไร
boarding pass อืม
boarding pass มีคนละใบละ boarding pass ที่นั่งก็จำกัด
ครับ ครับ
แล้วมันจะแย่งขึ้นไปทำไมอ่ะ
อืมตอนลงก็แย่งลงอีก
มันขึ้นไป คนสุดท้ายยังไงมันก็ต้องรอ
กัปตันยังไม่ไปอยู่ดีกัปตันเนี่ย
ผมจะนั่งของผมสบายเองแย่งกันไปเถอะยังไงมันก็ต้องรอผม พอลงเสร็จพอบอก
ครับ
พอแลนด์ปุ้งทุกคนลุกพรวด มายืนกันคิวแย่งกันลงอีก
ไอสัญญาณและเข็มขัดยังไม่ยังไม่ปิ๊งเลยลุกกันหมด
แล้วประตูไม่เปิดอยู่จะแย่งไปไหนวะ
อืม ผมผมว่าอาจจะเป็นไปได้เช่นไอการแย่งขึ้นเนี่ยอย่างคุณวสันต์นั่งชั้น business ชั้น first เนี่ยไม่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 กระทบแต่ economy อาจจะมีบางคนที่ของเยอะผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะของเยอะอยากรีบขึ้นเอาไปใส่บนใน cabin ข้างบนน่ะ
เขามี
คือคงไม่พอ
ถ้าคุณผ่านเข้าไปยังไงเขาก็ไม่พอเขาก็ไปหาที่วางให้คุณ
อ่าบางบางบางคนเนี่ยที่แบบกังวลผมว่า
นะ แล้วเวลาลงแย่งกันลง
เออไอไอลงแย่งลงนี่ผมไม่เห็นเหตุผล
ประตูก็ไม่เปิด
ไม่มีเหตุผล
มายืนเข้าคิวกันพอลงเสร็จก็วิ่งกันจัดตุ๊บตับตุ๊บตับไปไหนไปรอเอากระเป๋าพร้อมกันอีก
รอกระเป๋า
ไม่เข้าใจ
แล้วทุกอย่างไปเริ่มจากศูนย์รับกระเป๋าเสร็จเริ่มพร้อมกันใหม่
มันให้ให้มันก็กลับมาดูมนุษย์เนี่ยมีแต่แข่งแย่ง
ครับ ครับ
มีแต่การแข่งแย่งแบบกินบุฟเฟ่อย่างเงี้ยคนไทยตักกันเละตุ้มเป๊ะโกหมด
ครับ อืม
ยังไงก็ไม่หมดเขาจัดเลี้ยงจนเหลือเฟือนะ
ครับ
แล้วสุดท้ายมันนั่งเออ
นี่บางทีนะผมว่าวัฒนธรรมที่สอนอะไรให้กับเยาวชนโดยที่ไม่มีการอธิบายเนี่ยมันมันกลายเป็นตีความผิด เหมือนที่เราเคยคุยคุณคุณวสันต์ครับเรื่อง
อืม
นอกกรอบคิดนอกกรอบ
อืม
จริงๆต้องคิดในกรอบ
อืม
แต่คิดแยกประเด็นอื่นได้แต่ไม่ใช่คิดนอกกรอบ
ก็ถ้าคุณคิดเก่งมากก็ทำกรอบให้มันใหญ่ขึ้น
อ่าแต่ก็อยู่ต้องอย่างมีกรอบกรอบคือกติกาของสังคม
ใช่ไหม อยู่ในกรอบคือกติกาสังคมอย่าทำผิดศีลธรรมอย่าทำผิดกฎหมาย
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ารู้สึกว่าเก่งมากก็เอาตีกรอบให้ใหญ่ขึ้นก็ยังอยู่ในกรอบ
ครับ อ่าฮะ
มากขึ้นใหญ่ขึ้นไปใช่ไหม
อันนี้เราไปคิดคิดนอกกรอบคือพังกรอบมันเลยและแหกกฎมัน
จริงๆอธิบายผิดไง
ครับ
ใช่ไหม
นี่มันต้องมี
มันจะมีคนอย่างนี้ก็ไม่เป็นโอเคอันนี้มันยังถูกต้องนะทำกรอบให้ใหญ่ขึ้น
ครับ ถึงบอกสังคมไทยเนี่ยควรไหมฮะควรจะมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่มาเขาเรียกว่ามาอธิบายอีกครั้งอ่ะ คนที่เข้าใจแล้วอาจจะฟังแล้วเออน่าเบื่อแต่คนที่กำลังจะหลงประเด็นเฉพาะเยาวชนเนี่ยจะได้เข้าใจว่าไอ้คำจะกำกัดความสั้นๆอย่างเงี้ย มันหมายถึงอะไร
ไม่กฎกติกามันซื่อบื้อเพราะว่ามันไม่
ครับ
flexible ใช้คำว่า flexible ใหม่นะไม่ยืดหยุ่น
ครับ ไม่ยืดหยุ่น
ยิ่งข้าราชการเนี่ย
ครับ
ไม่ยืดหยุ่น แล้วทำผิดปุ๊บโดนเลยแต่จริงๆอ่ะไม่ไม่ได้มองว่าจุดประสงค์อันนั้นเขาเอาอะไรไง
ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้มองตรงนั้นน่ะ
ครับ
จริงๆมันยืดหยุ่นได้
ฮะ
เราเอาประโยชน์ของมันไง
ในที่สุดผลเนี่ยมันเหมือนกันแมวเสียแต่ก็จับหนูได้
ถูกต้องให้มันทำสำเร็จก็แล้วกัน
นะฮะ เออบางทีมันไม่ได้นอกเหนือไปจากที่มันมันไม่ถูกไม่ต้องนัก
มันหลายๆเรื่องอะนะ
ครับ
ที่ผมพูดซ้ำๆซากๆมีอยู่เรื่องนะผมไม่อยากยังอยากพูดต่อไอ้โทษโทษ
<laughs> เรื่องอะไรครับ อ๋อปรับสูงสุด
โทษทางกฎหมายอ้ายังปรับสูงสุด
<laughs> คุณวสันต์พูดบ่อยมากเรื่องนี้ใช่ครับ
มาผมอยากมันไม่มีใครจีบมาเลยนะมันมีคนดูรายการเราบ้างหรือเปล่าเนี่ย เรียกว่าปรับไม่ต่ำกว่าสิ
ครับ
แม่ค้าขายของบนถนนปรับไม่ต่ำกว่า สองพัน อันนี้มาบอกปรับไม่เกิน
อืม
สองพัน มันก็ปรับห้าสิบบาท
โอ้โหสองบาทสิบบาทยี่สิบบาท
พรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้มาใหม่ อย่างเงี้ย โทษจำคุกไม่ต่ำกว่าสิบปีไม่ใช่ไม่เกินสิบปี
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วทำไมทั้งอาจจะจำหรือปรับก็ได้ไอ้คนรวยก็ไม่ต้องติดคุกดิ
เออทำไมต้องเลือกอืมทำไมต้องให้เลือกด้วย
ผมก็ยังพูดของผมไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งอาจจะต้องมา ถ้ามันแก้ตรงนี้เมื่อไหร่นะคนไทยจะมีวินัย
ครับ อันนี้ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญไหมไอ้แก้กฎหมายเนี่ยแก้กฎหมายเท่านั้นนะ
แก้กฎหมาย แก้กฎหมาย
คือคือไม่ต้องไปยุ่งกับเผือกร้อนๆอยู่
ทีนี้ไอ้กฎหมายนี่มันออกกฎหมายมาให้คน
ครับ
บังคับกฎหมาย
มีอำนาจ มีสิทธิ์แต่จริงๆแล้วมัน
นี่คือที่มาที่ไปของคอร์รัปชัน
จริงๆแล้วณยุคนี้เนี่ยผมว่ามันหมดมันหมดแล้วเรื่องพวกนี้น่าจะปรับเปลี่ยน
เขาวางตัวนี้เพื่อคอร์รัปชันด่าแรงๆเลยและบอกแก้คอร์รัปชัน
ครับ
ก็อยู่มีอำนาจอำนาจก็คือเงินเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าอยู่แก้ตรงนี้ใครทำผิดอันนี้ไม่มีการว่าวิ่งเต้นวิ่งเต้นไงถูกปรับ สองพัน แน่นอน
ครับ
ห้าหมื่น แน่นอนถ้าไม่มี ติดคุกแน่นอนอ่าอย่างเงี้ย
ผมผมเชื่อว่าคนไทยปรับตัวได้ถ้ากฎหมายมันชัดเจนอย่างคุณวสันต์บอกนะเพราะไปเมืองนอกเช่ารถขับเนี่ย
อืม
ถูกต้องตามกติกาต่างประเทศเป๊ะหมด
เรากลัว
ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใน city นะในเขต
ขยะชิ้นหนึ่งยังไม่กล้าอุ้ย
ผมว่าเราทำได้โดยพื้นฐานเราพร้อมที่จะทำ
ใช่ไหม
แต่เพียงแต่ว่า
มัน
ยังไม่ทำ
มันเละตุ้มเป๊ะกันอยู่ไงไอ้นั่นก็ทำฉันก็ทำมั่งไง
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวเบรกหน้านะครับผมมีข่าวดีเหลือเกินครับแล้วก็หวังว่าเราจะเห็นในเร็วนี้คือรถไฟความเร็วสูงครับพักสักครู่ครับ
อืม